อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับ มันนี้พามาเบิ่งรถล้อครับ รถล้อ ฮีโน่หัวเดียวครับตัวนี้ ราคาหกแสนเก้าหมื่นบาท ต่อรองได้ครับ เอาอยู่นี่เลยบ่เอาออกไปดอก เดี๋ยวมาเบิ่งครับยกหัวเบิ่ง โอ้หัวนี่ยกไงเหรอวะ <laughs> ตัวนี้เครื่อง ร้อยเจ็ดห้า เครื่องหาสูบครับตัวนี้ เครื่องหาสูบ หัวดีครับ หัวดีบ่ผุ ข้างในแต่ง วี ไอ พี ครับ ยางดีหกเซน เบิ่งรหัสครับพี่ครับ รถต่อใหม่นะครับรถดำต่อใหม่ ตัวนี้หกแสนเก้าหมื่นบาท ต่อรองได้ครับ รถพร้อมใช้งาน เครื่องดีครับซี่สวยครับ รถต่อใหม่บ่ต้องห่วง มาตีเอาเลยครับยางใหม่หกเซน ผู้ใดหารถแลนดินอยู่ครับ ผู้ใดหารถแลนดินครับหนางานเริ่มมาแล้ว รถดำนะครับรถดำดิน รถ หาเงินส่งเจ้าของได้ครับ รถดำดินนี่ รถปิกอัพนี่ขี่โก้ซื้อครับแต่รถดำดินนี่ สามารถหาเงินเลี้ยงเจ้าของได้ แต่งเต็มวาล์วไฟสองชั้น เครื่องดีบ่มีไอครับ เครื่องแห้งๆครับเครื่องหาสูบร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับ เครื่องต้นต้นรุ่นนี้นี่ประหยัดครับประหยัดชื่อเสียงเขาโอเคอยู่ หาสูบประหยัดครับ หัวยังบ่ทันผุครับ หัวสวย ข้างในครับประมาณนี้ครับ วี ไอ พี ครับข้างในครับ ข้างใน วี ไอ พี เครื่องดีแอร์เย็น เอกสารพร้อมโอน ผู้ใดหาอยู่ครับ พอเอส ลั่นลั่น เอคิดซี่ เอคิดซี่ทอเอสครับ แป้งหนามาเรียบร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงครับ ผู้ใดสนใจครับ ยิงกลางเข้ามาได้เลย รถต่อใหม่ครับ เครื่องดีแอร์เย็น เอกสารพร้อมโอน บ่ต้องย่านว่า บ่ต้องย่านว่าโอนบ่ได้ครับ เรื่องคุณ มีโลโก้แปะยิ้ม สไตล์ญี่ปุ่น สภาพภายในครับ ประมาณนี้เลย ยกหัวครับถ่ายยากจังหน่อย ปูพื้น วี ไอ พี ผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองรถต่อใหม่หกล้อสิบล้อแมคโครครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นำ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อ่า ลืมบอกไปครับคันนี้นี่ หกแสนเก้าหมื่นบาทครับต่อรองได้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ